คำที่สองคำที่สามหรือคำที่สี่ของ วรรค ที่สองนั้น ก็จะต้องลง ออกเสียงสัมผัสกันกับคำว่าฝน นะครับ ก็ฉะนั้น ผมก็เขียนไว้แล้วผมใช้คำว่า เฮา หมู่ คนอ่าเห็นไหม เฮาหมู่คนคำว่าคนจะไปสัมผัสกับคำว่าฝน สัมผัสในการออกเสียงใช้สระ นะครับผม ก็ ต่อไป คำที่ สี่ที่ห้า ชาวนา หกเจ็ดแปด ใจ สดใส อ่า เฮาหมู่คนชาวนาใจสดใส ก็ สัมผัสกันตรงนี้ ตามที่ข้อบังคับ สำหรับวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองอ่าผมจะไล่มาใหม่นะ สายฝนเทลงมายามหน้าฝน เฮาหมู่คนชาวนาใจสดใส อ่า วรรคที่สองสำเร็จแล้วอ่ะ วรรคที่สอง ลงท้ายด้วยสระไอคำว่าใส เพราะฉะนั้น คำ สุดท้ายของวรรคที่สามจะต้องจะต้องลงท้ายด้วยสระไอ หรือออกเสียงคล้ายๆกันกับสระไอเพื่อความสัมผัส นะครับ ผมก็ จะใส่คำ การเริ่มต้นเนี้ย จะไม่สัมผัสอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเราหยิบคำ ใดๆก็ได้มาได้เลยนะครับแต่ต้องให้คล้องจองนะครับผม ยิ้ม ละ ลื่นสามคำแรก สายตา แล้วก็ คำที่หกเจ็ดแปด มอง ออก ไปอ่ะเห็นไหม คำสุดท้ายของวรรคที่สาม ที่สามสัมผัสกันกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองสระไอเหมือนกันคำว่าใสกลับไป นะครับผม หมู่ เฮาหมู่คนชาวนาใจสดใส ยิ้มละลื่นสายตามองออกไป เห็นไหมครับไปสัมผัสกันกับคำว่าใส นะครับผม แล้วก็ต่อมาวรรคที่สี่ ข้อบังคับเขียนไว้ว่า ตัวที่สอง สาม สี่ สัมผัสกันกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามและคำสุดท้ายของวรรคที่สอง ก็ คำนี้ก็ ต้องลงด้วยสระไอหรือออกเสียงคล้ายๆกัน ผมใส่คำว่า ที่ ท้อง ไร่เนี่ยนะ จะ ได้ ไถ ทำ กิน อ่ะ ผมใส่คำว่าที่ท้องไร่จะได้ไถทำกินอ่ะ วรรคที่สามยิ้มละลื่น สายตามองออกไปที่ท้องไร่จะได้ไถทำกิน อ่ะ เห็นไหมครับว่า คำที่สามของวรรคที่สี่มันจะสัมผัสกันเลยกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามและวรรคที่สองก็คือสระไอเหมือนกันคำว่าไล่ไปแล้วก็ใส่ นี่ครับคือการสัมผัส นะครับผมก็จบครับสำหรับ บทที่หนึ่งหรือจบที่หนึ่ง นะครับผมก็จบ แล้วส่วน บทที่สองหรือจบที่สอง จะเขียนอย่างไรก็เอาเนื้อหาที่ มันยังอยู่กับท้องไร่ท้องนาของชาวไร่ชาวนานี่แหละครับมาเขียน เป็นบทที่สอง นะครับผม ก็อ่ะมาทบทวนบทที่หนึ่ง ฟัง หรือว่าหลับตาไปด้วยก็ได้นะครับผม แล้วเราจะเห็นจุดสัมผัส จุดสัมผัส ว่ามันสัมผัสกันตรงไหนบ้าง ว่ามันไหลลื่นหรือเปล่าที่ผมเขียนมานะครับผม ก็อ่ะมาเลย ที่วรรคที่หนึ่ง สายฝนเทลงมายามหน้าฝน หมู่เฮาคนชาวนาใจสดใส ยิ้มละลื่นสายตามองออกไป ที่ท้องไร่จะได้ไถทำกิน อ่า เห็นไหมครับ สัมผัสไหลลื่น นะครับผม ก็ มาที่ บทที่สองหรือจบที่สองกันในวรรคที่หนึ่ง ของบทที่สองเนี่ย นะครับ ผมใช้คำว่า ครั้น จบสิ้น จบ สิ้น ไถพรวน ไถพรวน แปลงนาเก่า อ่า พอวรรคที่สี่ของ จบที่หนึ่งมันบอกว่าที่ท้องไร่จะได้ไถทำกินคำว่าไถทำกินอ่า เราก็จะได้ไถทำกินแล้วอ่ามันมันบรรยายเนี่ยเหมือนแบบว่าตอนนี้ เราไถนาแล้วเราได้ไถแปลงนากันแล้วอ่าพอเรามาขึ้นจบที่สองเราบอกว่าครั้นจบสิ้น ไถพรวน ไถพรวนแปลงนาเก่าอ่าแปลงนาเก่าคือแปลงนาที่อ่าล้าง มาตั้งหลายเดือนนี่คือล้างในช่วงหน้าแล้งทำนาไม่ได้อะไรประมาณประมาณนี้นะ ก็ดินก็จะแข็งช่วงนั้นก็จะทำนาไม่ได้พอฝนตกลงมาเนี่ยอ่ะทำให้ดิน อ่อนดินไม่แข็งสามารถ ไถแปลงไถพรวนแปลงนาของเราได้ นะครับผม ครั้นจบสิ้นไถพรวนแปลงนาเก่าอ่ะข้อบังคับก็เหมือนเดิมครับคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งก็จะมาสัมผัสคำที่สองสาม หรือคำที่สี่ของวรรคที่หนึ่งก็ได้ ผมก็ ใช้คำว่า หว่านเม็ดข้าว หว่านเม็ดข้าว กลบดิน กลบดินด้วย คลาดไถ ผมใช้คำว่าหว่านเม็ดข้าวเห็นไหมครับคำว่าข้าว ก็มาสัมผัสคำว่าเก่า ตัวสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง นะครับผมตามข้อบังคับ อ่าเดี๋ยวผมทบทวน ครั้นจบสิ้น ไถพรวนอ่าเดี๋ยวผมใส่หัวนิดนึง อ่า จะได้ไม่เหมือนกอไก่นะครับผม ครั้นจบสิ้นไถพรวนแปลงนาเก่าหว่านเม็ดข้าวกลบดินด้วยคลาดไถ อ่า คลาดไถ คำสุดท้ายของวรรคที่สองลงท้ายด้วย สระไอ แต่ว่าทีเนี้ยตามข้อบังคับมันบอกว่า มันจะต้องให้คำสุดท้ายของวรรคที่สองจบที่หนึ่งสัมผัสกันกับคำสุดท้ายของวรรคที่สี่จบที่หนึ่ง อันนี้คือตามโครงสร้างจริงๆเขาจะต้องบังคับให้เหมือนแต่ผมเขียนไม่ได้สัมผัสกัน ก็ไม่เป็นไรนะเอาตามที่เข้าใจเขาเข้าพอแต่ว่าโครงสร้างความเป็นจริงเขาจะให้ ข้อบังคับเขาจะให้สัมผัสกัน นะครับผม ก็ผมก็จะเอาคร่าวๆตามนี้เพื่อให้เป็นเบสิกในการที่จะไปเขียนเป็นเพลง นะครับผมก็ ตามข้อบังคับครับ วรรคที่สองตัวสุดท้ายของวรรคที่สองเนี่ย จะต้องไปสัมผัสกับตัวสุดท้ายของวรรคที่สาม นะครับผม อ่าวรรคที่สามเราก็ขึ้นมาเลย สายฝนโปรยผมใช้คำว่าสายฝนโปรย สายฝน โปรยชุ่มฉ่ำ ชุ่ม ฉ่ำ แล้วก็สุข หัวใจ อ่า สายฝนโปรยชุ่มฉ่ำสุขหัวใจอ่าคำสุดท้ายของ วรรคที่สามมาสัมผัสกันกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองนั่นก็คือใช้สระไอเหมือนกัน นะครับผมคำว่าไถสัมผัสกันกับคำว่าใจเห็นไหมครับ หว่านเม็ดข้าวกลบดินด้วยคาดไถ สายฝนโปรยชุ่มฉ่ำสุขหัวใจเห็นไหมนะครับผมก็สัมผัสกัน ตามข้อบังคับ นะครับผมแล้วก็มา วรรคที่สี่เหมือนกันครับ คำสุดท้ายของ วรรคที่สามกับวรรคที่สองเนี่ยจะสัมผัสกันนะครับผม ก็ผมใช้คำว่าต้นกล้าใหญ่ ต้น กล้า ใหญ่เห็นไหมครับสระไอเหมือนกัน สัมผัสกันนะครับผม ต้นกล้าใหญ่หวังจะได้ หวังจะได้ หวังจะได้ รวงข้าวเอ่ย เอ่ย อ่ะ เห็นไหมครับว่า อ่า วรรคที่สี่เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่เก้าพยางค์นะ คือกรแปดบางทีมันก็ไม่ตายตัวมันอาจจะใช้เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นคำเชื่อมต่อ บางทีคำเชื่อมต่อมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่น เราบอกว่าต้นกล้าใหญ่หวังได้ หวังได้อย่างเงี้ยมันมันมันฟังมันเหมือนแบบ สั้นเกินไป เราจึงเอาคำ อีกคำหนึ่งมาเชื่อมต่อคือคำว่าจะหวัง จากหวังได้ก็กลายเป็นว่าหวังจะได้อ่ามันจะฟังสละสลวยกว่ากัน นะครับผม หวังจะได้ รวงข้าวเอ่ยเห็นไหมครับ นะครับผมก็สัมผัสตามโครงสร้างนะครับผม ต้นกล้าใหญ่ หวังจะได้รวงข้าวเอ่ย ก็เดี๋ยวผมมาทบทวนบทที่สองนะอ่าว่า บทที่สองเนี่ยมันจบมันลงเอยสัมผัสกันกับไอที่เราตั้งชื่อว่าชาวนาไหมมันสัมผัสกันกับบทแรกไหมนะครับผมครั้นจบสิ้นไถพรวน ไถพรวนแปลงนาเก่า หว่านเม็ดข้าวกลบดินด้วยคราดไถ สายฝนโปรยชุ่มฉ่ำสุขหัวใจ ต้นกล้าใหญ่หวังจะได้รวงข้าวเอ่ย อ่าเห็นไหมครับ ก็ทีนี้ผมจะมาไล่ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ตั้งแต่วรรคที่หนึ่งเลยอ่าชื่อกรว่าชาวนา ว่า ทั้งหมดที่ผมเอาคำมาลงไป มันสัมผัสกันไหม ขึ้นมันของจองลงมันสัมผัสไหมมัน มีอะไรติดขัดหรือว่ามัน ออกทะเลไหม <laughs> แบบว่า คนละเรื่องกันเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ามาไล่ดูนะครับมาทบทวนกันนะครับผมว่า สายฝนเทลงมายามหน้าฝน เฮาหมู่คนชาวนาใจสดใส ยิ้มละลื่นสายตามองออกไปที่ท้องไร่จะได้ไถทำกิน อ่ามาบทที่สองครั้นจบสิ้น ไถพรวนแปลงนาเก่า หว่านเม็ดข้าวกลบดินด้วยคาไถ สายฝนโปรยชุ่มฉ่ำสุขหัวใจต้นกล้าใหญ่หวังจะได้ รวงข้าวเอ่ย อ่า สัมผัสกันนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆอ่าเอาโครงสร้างเริ่มแรกเนี่ยมาเขียนไปก่อนนะครับผมมาเขียนไปก่อนแล้วก็ทำความเข้าใจว่ามันสัมผัสจุดไหนจุดไหนบ้างจำให้ดีนะครับผมแล้วก็เปิดวิดีโอผมก็ได้เวลาผมใส่คำ เริ่มแรกใส่คำว่าอะไร อ่าสามคำแรกสองอ่าคำที่ห้าคำที่หกคำที่เจ็ดแปดอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย นะครับผม ก็เอามาเปรียบเทียบเลยแล้วก็เขียนเริ่มเขียนไปทีละ วรรคทีละวรรคทีละวรรคนะครับผมแล้วก็มาพิจารณาว่ามันถูกต้องตามข้อบังคับตามกฎของกรแปดไหม นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมตามที่ โครงสร้างนี้เลยตามที่ผมได้เขียนตัวอย่างลงไปให้ดูนะครับสำหรับกรแปดนะครับผม ก็ กรแปดเนี่ยมันแตกต่างกันกับ อ่าเพลงลูกทุ่งอย่างไรหรือว่ามันมีข้อเหมือนกันอย่างไร นะครับผมก็ ถ้าเป็นเพลง ท่อนนี้จะเป็นท่อนขึ้นท่อนนี้จะเป็นท่อนบรรยาย แล้ว พอจบท่อนบรรยายท่อนนี้ก็จะไปเป็นท่อนฮุกท่อนฮุกหรือว่าเป็นท่อนทีเด็ดเลย ท่อนทีเด็ดจะกระแทกอารมณ์ใส่อารมณ์ใส่เป็นจุดที่กินใจเป็นคำที่กินใจอ่าพอมาถึงท่อนฮุกฟังแล้วปุ๊บกระแทกหัวใจอะไรประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็พอจบท่อน ที่สามท่อนฮุกเสร็จแล้วก็จะมีท่อนที่สี่เป็นท่อนจบ นะครับผม ก็ใช้หลักการคล้ายๆกันการสัมผัส การสัมผัสเหมือนกัน นะครับผมก็มันก็เลยเป็นที่มาว่าการแต่งเพลง เบสิกเบื้องต้นนะมาจากกลอนแปดนั่นเองครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปทบทวนนะครับผมเขียนกลอนแปดให้ได้ก่อนเข้าใจกลอนแปดการสัมผัสของกลอนแปดอ่า แล้วก็ ชื่อของกลอนก็ เป็นที่มาของชื่อของเพลงเหมือนกันนะครับผมคำที่จะบรรยายคำที่จะเขียนลงไปก็มาจากข้อจำกัดของไอตัวชื่อเพลงหรือชื่อกลอนนี่แหละครับผม ก็ดึง ดึงคำ ที่เกี่ยวข้องเอามาเขียน ใส่เป็นกลอนใส่เป็นเพลงนั่นเองครับ ครับ อี พี นี้ก็ขอจบการเขียนกลอนแปดไว้ประมาณนี้นะครับผมก็ไปฝึกเขียนกันก่อนนะครับผม ฝึกเขียนกันให้คล่องฝึกเขียนกันให้เป็น แล้ว อี พี ต่อไปผมก็จะมาสอนโครงสร้างของเพลงเลยนะครับผม อาจจะใช้เป็น เพลงลูกทุ่งก่อน เป็นเพลงลูกทุ่งก่อนลูกทุ่งไทยลูกทุ่งอีสานก่อนนะครับผม ก็ติดตามใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับผม อี พี สอง ครับครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ